เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม มาชมดูของร้านวัสดุก่อสร้าง นะว่ามีอะไรบ้าง นะท่านผู้ชม โอ้โห มีอะไรล่ะเนี่ยโอ้ ระดับน้ำแบบนี้เรายังไม่มีนะนี่เรามีแต่อันใหญ่ อันเล็กๆนี่เรายังไม่มี กี่บาทเนาะนี่ เช็คก่อน น่าจะร้อยบาทหรือเปล่า เห็นมันเขียนว่าหนึ่งร้อยบาท โอ้ส่วนตัวนี้เราก็ยังไม่มีนะนี่ทีมงานเรานี่ นี่ มันคืออุปกรณ์การ ยิงพวกอลูซิ่งพวกอะไรแบบไม่มี ขันน็อตไม่ได้ นะ เดี๋ยวชม นะ ชมอุปกรณ์ไฮเทคไฮเทคนะ โอ้โหของเยอะมากเลย ท่านผู้ชม โอ้ท่อ โอ้เลื่อยมือเราก็ยังไม่มีนะนี่ เผื่องานไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ เนาะ ดูไว้เฉยๆ เอาไว้เป็นแนวทางในอนาคตอาจจะมาซื้อให้มันครบ อืมซิลิโคนเนาะ นี่ห้าสิบตัวกี่บาทเนาะในถุงละ ถุงละยี่สิบบาทโอ้ตอนนี้ยี่สิบ ตกตัวละบาทเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี นะท่านผู้ชมเข้าไปดู อ่าอลูซิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็สั่ง นะแผ่นอลูซิ่งไปแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขายัง รีดให้ยังไม่เสร็จนะไม่รู้ว่าสั่งไปกี่แผ่นนะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ พี่เอกก็ตัดสินใจแล้วนะฮะเอาสีเขียว เขียวใบตองนะฮะท่านผู้ชมเขียวใบไม้นะฮะ นี่ นี่ สีเขียวตัวนี้เลย โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ส่งไปตะนักแห้ง
ลงยังหลังไหนครับ หลังไหนครับสร้างหลังไหนครับ
ฮะ อันนี้บอ ยัดใส่รถเลย
ครับผม
เออเอารถมา
เห็นลงใน ยูทูบ ไว้นะครับผม
เออ
สร้างหลังไหนเนาะ
นี่เพิ่นก็จะมี
ให้ให้ไปกดดู
เราทำตรงอันคลองน้ำ
อ๋อครับครับครับ
ตรงตรงคลองน้ำมันศาลาคลองน้ำบ้านโพธิ
ครับครับครับ
เออ
ครับ
นี่นะท่านผู้ชมรีดรีดรีดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ ง่ายดีเนาะ <laughs> ดูเหมือนง่ายนะท่านผู้ชม มันต้องมีเครื่องรีดเนาะ มีเครื่องรีดเครื่องตัดนะฮะ สีชมพู สีชมพูก็เป็นประตูด้านหลัง นะฮะส่วนนี้สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ โอ้สวยงาม อืมมันดูง่ายดีนะฮะ รีดแล้วก็แล้วเลย โอ้ โอ้สวยงามดี เออ นี่ตอนแรกก็จะเป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้ แล้วเพื่อนก็จะเอามาเข้าเครื่องรีด นะ โอ้แบบนี้เออ เออ เออเออง่ายดี ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เออดูง่ายดีนะท่านผู้ชม พอรีดออกมาแล้วก็ตรงเป๊ะเลย โอ้สวยงามดีเนาะ อืมเป็นลอนเล็กแบบนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะไปทำเป็นประตูนะฮะ อืม โอเคอยู่ โอ้ เสร็จแล้วก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอย่างนี้ เรียบร้อย จบ เสร็จสิ้น ถอยรถมาเนาะถอยมาเด้ป้องนี่บ่
เออนี่นี่
อันนี้บ่ เป็นแต่เขายากแต่นี่ ช่องนี้เนาะ เดี๋ยวจะถอยรถมานี่นะท่านผู้ชม อ่า ถอยรถมานี่เลย อ่า เดี๋ยวจะถอยรถมานะท่านผู้ชม รถคาร์ทเหมือนจะใกล้ๆหมดแล้วล่ะ ฮะก็อาจจะขับยากนิดนึง นะ นะเดี๋ยวจะพยายามถอยให้ ดีที่สุด โอ้รถก็เหมือนคาดใกล้หมดแล้วล่ะ เหยียบเข้าเกียร์ยากแล้ว รถเข้าเกียร์ยาก คาดจะหมด แอบแอบข้างเดียวกันไหม หรือว่าเอาลงก่อน
ลงก่อนครับ
เดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้หลังเครื่องมือ
เอาไว้นี่ก็ได้
วางตรงนี้ก่อน เอาของขึ้นแล้วท่านผู้ชม โอ้สังกะสีแบบเก่าแบบเดิมเพิ่นก็มีขายได้เนี่ยได้ นี่ สังกะสีแบบเก่า โอ้ยกทีเดียวเลยโอ้สุดยอด อีย่อ โอ้ ทีเดียวเลย ไปยังไงทีนี้ เออเอาแอบใส่ตรงนี้ก่อน เออเอา โอ้เออเอา ปึ๊บ โอ้สุดยอด
ระวังมือด้วย
ทีเดียวเลย
คนที่ไม่มีถุงมือระวังมือ คนที่มีก็ดันไป
เออ มาตรฐาน
สวยงามครับ
โอ้ดี
สามทองเลี่ยมแล้ว
ทีเดียวเลย โอ้
กล่องเครื่องมือแล้ว
ม้วนวิดีโอป่ะครับนี่อยู่ข้างในเนี่ย
เออ
เป็นกล่องเครื่องมือ
อ๋อ
นึกว่าม้วนวิดีโอ <laughs> อ่าเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เอา ทับไหม
ทับไหมเอาลังนี้ไหมทับ
เนี่ยเนี่ยยาทับช่วงนี้หน่อย
อืมเอาลังทับก็ได้
หลังทับก็ได้เนอะ
เออลังทับเลยมันจะได้ไม่ปลิว
โอ้เดี๋ยวสีทะเลาะครับอันนี้โอเค
ฮะได้อยู่เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สีเป็นสีนะครับ
นะขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อยเราเดินทางกลับนะท่านผู้ชม อ่ะเอาของขึ้นเรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้พี่เอกจะเอาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า รถคาร์ดหมดนะท่านผู้ชม ขับลำบากเลยทีนี้คอย เครียดเลย อ่ะขอขออนุญาตขับรถตั้งใจขับรถก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ